โอ้ฮ้อนๆเลยพี่น้องไอตรวจเลย
เบิ่งเบิ่งตัวน้อยๆบางๆ
ลองดู
ต้องกินเทิงฮ้อน
พี่น้องเบิ่งเด้อ
เทิงปิ้งเทิงจี่
โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอามื้อนี้มาครับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บรรยากาศดีดีฝนตกรินนะแม่เนาะ ต้องย่างเสือพี่น้องแนวมันแซ่บ
ย่างเสืออีกแล้ววันนี้
เสืออีกแล้วเสืออีกแล้ว
ไฟลุก
นี่แจ่วข้นๆเลยพี่น้องแจ่วขี้เพี้ยนะครับเด้อโอ้ไอจุดตรวจเลยบัดแม่มามานี่หั่นเรียบร้อยแล้วบังดิลวกนะโอ้พี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อย่างเสือ
เสือ
ของแซ่บยามฝนตกรินนี่แหละนี่
หอดปลาเหลืองซ้ำมันลุกหลาย
โอ้เหลืองหอยปานนี้ละ
ไฟลุก
อันนี้ก็หั่นไว้แล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งเดี๋ยววางก่อนโอ้เบิ่งพี่น้อง
คือว่าจะแซ่บ
หั่นบางๆให้ยายก่อน
ทีเดียวเสือเป็นเสือเออจะเลี้ยงเอาเทิงเนื้อเทิงมันนะ
มาแม่ซิมรสแม่กินได้บ่ยาย
แจ่วของผมอยู่บ่แจ่วของผมยามมาบ่ดูจำได้บ่เลย
แจ่วมันขม
โอ้คือเป็นตะเพิ่มไขมันดีว่ะ
นานมันจะได้มันเนี่ยสุดยอดได้พี่น้องอันนี้ส้มผักส้มผักอันผักกาดหินนะพี่น้องเด้อยายมันเฮ็ดไว้เป็นนี่ล่ะนะโอ้
ยำกรุบๆเลย
ลายตัวๆเลยมันต้องกินร้อน
ๆแม่น
มันยังคักปวดที่เขากินแล้วมันฮ้อนมาพี่น้องมา
แจ่วคือผมดีแท้แจ่วผมดีขนาด
มาฝนตกลิ้นไง
เทิงกินเทิงอย่างคนน่ะ
นี่บางๆเนี่ยแซ่บของแท้เลยเนาะ
แจ่วผมอำลำขนาด
ฝนตกลิ้นพี่น้องทั้งบ้าน ใหม่ๆ เด้อ
ฟัดแต่ตี 3 มันฝนก็ได้
นุ่ม นุ่มดี ได้ ทำได้อยู่ดอก หยิบเอาโลดนะ
กินพร้อม ทั้งกินทั้งฮ้อน
พี่น้อง เบิ่งเด้อ
ทั้งปิ้งทั้งจี่
โอ้ย ไม่บ่ ครับ กินเลยไหม บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศก็เข้ากันหาเด้
หลังครัว
อยู่หลังครัว ไปไสบ่ได้ ฝนตกรินนะ ฝนตกห่ำ
บรรยากาศเข้ากันขนาดเนี้ย
บรรยากาศเข้าสุดๆ เลย ตัวนี้มันเป็นแดงๆ แดงๆ ย่างอีกรอบเลย โอ้ ยำต้องเลือกอันเสือเนี่ย หรือว่าบักพร้าวเนี่ยพี่น้อง ต้องหาหม่องมันแข็งๆ นะครับเด้อ อย่าไปเลือกหม่องมันนิ่มนะครับ เคยซื้อมาตัวนิ่มๆ นั้นมันเหนียว เนี่ย โอ้ย ยาย น้ำเขาไปเลยยาย
บ่ หาตัวมันบางๆ เนี่ย มันขยำควายอยู่ด้วยแหละ ถ้ามันอะ มันก็บ่หยาบปานใดเด้
ควายอยู่
แซ่บแต่นัว
ๆ แดงเนี่ย สุดยอดเลย ส้มผักกาดเนี่ย พอดีเป็นเลย มันตัดมันเนาะ ตัดมันดีครับ
นั่นละ ผมว่าครับ กันคือหยังตัว โอ้ ใส่ก่อนนะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
เพิ่มไขมันขนาดแล้ว
ย่างเสือต้องย่างฮ้อนๆ แล้ว
เอาก็ฮ้อนๆ เนื้อก็ฮ้อนๆ อันนี้กินส้มผักกาดหินมันเนี่ย
เดี๋ยวบ่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ เฮ็ดแล้ว ยามเฮ็ด เฮ็ดเอง ฮ้อนมาก เห็นบ่ พี่น้อง
ฮ้อน
ฮ้อนแล้วเด้อ โอ้โห ฮ้อนๆ เลย โอ้ พี่น้อง นี่มันต้องเสือครับ เสือคักๆ พี่น้อง เสือ
ไปไล่เอาเนื้อเสืออยู่ไส
<laughs> มาพี่น้องมา จวดนำกันเลย นี่
มันจีบบ่
ปาดคนละทางไหม หันผิดทาง หันผิดทางพี่น้อง โอ้ ผักค่ะเด้อ โอ้ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ไอตรวจเลย
เบิ่ง เบิ่ง ตัวน้อยๆ บางๆ
ลองดู นี่
โอ้ย
โอ้ย
กวนจะตาย
คักปะเนี่ย บ่เหนียวพี่น้อง นุ่ม บอกเลยว่านุ่ม ติดมันแบบ
แซ่บดีไว้กินเนี่ย
ติดใจพี่น้อง กินยังไงบ่พลาดเลย บ่ผิดหวัง มันอะไรนะ
เทั้งปิ้ง เทั้งจี่ เทั้งเบือกินน้ำนี่ดิ
มันหอม
ข้าจะเมากินได้ เอาเบิด ไปลูก
เนี่ย บาง ย่างบาง เนาะ ตัวอยู่เดียวกันนะ
เบิ่ง มาตุ้ยน้ำมันจักบาทนี่
ยำกรุบกรุบ กินสุกดีไว้เนาะ ปลอดภัยกันเนาะ
ปลอดภัยดีกว่ากินดาบอย่างวะ ดีกว่ากินก้อยดิบ
แซ่บคนละอย่าง
แซ่บคนละแบบ มักไผมักมัน
ย่างเสือเนี่ย ต้องย่างฮ้อนๆ ย่างนำกินนำมันจั่งคัก ถ้ามันเย็นมากมันสิบ่แซ่บ
แม่นแล้ว
มันสิหยาบ มันเหนียว เดี๋ยวยังพอมัน รสชาติมันสิเปลี่ยนไปเลย คุยแจ่ว
เอาอีกบ่ตัวนี้ ตัวนี้เอาอีกบ่ตัวนี้บ่ คักเลยคนนี้ก็ได้ แซ่บคัก
ถ้าเลือกได้ดีนั่นแม่นเนาะ เดือน
เลือกได้ดีครับ
เลือกหม่องมันแข็งๆ อะนะ พอมันหยำ มันมาย่างมันสินุ่ม มันหยำกรุบๆ นี่เนาะ มันสิบ่ เขาเลือกอ่อนๆ มามันสิเหนียว เอามาย่างมันสิเหนียว
แข็งๆ มันจะเป็นเนื้อเสือแท้นะ
เนื้อเสือ เนื้อขาว ของแท้เลยเนาะ แล้วตอนถ้าเป็นแบบอ่อนๆ มันจะเป็นเนื้ออิหยังเกาะ บ่แม่นเนื้อแท้ บ่แม่นเสือแท้นะพี่น้อง เป็นเนื้อติดมัน
มันเป็นพวงนมตัวนี้ เอาอีกบ่
หลายเลย
ตัวหน่อยสิ โอ้ย มันวัน เอาตัวนี้ ตัวนี้ฮ้อน
กินกันแม่
บ่ โอ้ย
เอามันลงลง มันฮ้อน
ตัวหน่อย
ฮ้อนเลย
ปาดข้างหน้ามัน
ฮ้อน เอาแบบฮ้อนมันต้องคัก ไอตรวจๆเลย โอ้ ตัวนี้แข็ง ตัวนี้แข็งดีตัวนี้
เฮ้ย ตัวนี้
นี่แหละมันสินำกรุบๆ
ยำกรุบแล้วตัวนี้ ยำกรุบๆก่อน ว้าย เต้นซ้ำ
มันโดดหนีบ่
เต้นไปซ้ำนั่น
นี่มันต้องคักๆนะ ฮ้อนเลย
น้ำขาดปัดปัด
แม่นดี
น้ำขาดปัดปัด บ่คือตัวเหลวเด้ ยังว่าตัวแข็ง ปาดอีก ปาดน้อยๆ ก็อีกตัวน้อยๆ มาสิกินน้ำ โอ้ย เออ เท่านั้นละ มันก็หั่นก็ได้อยู่ดอกเว้ย <laughs> น้อยก็ได้โพด
ฮะ
น้อยโพด ความบ่ดี
นิดหน่อย
ให้มันได้ยำได้ไหม ว้าย แข็งๆ นี่ยำปัดๆ ดีขนาดนี้
โอ้ย พี่น้อง คักขนาดเด้อ มันยำปัดๆ เนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง คักเลย
โอ้ แซ่บ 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 พอกิน พอกินข้าวเหนียว กินได้
หากินหม่องนุ่ม ยำปืดๆ กิน
คันมีส้มผักแนวนี้ พอมากินอยู่เด้
มันตัดกัน พี่น้องบอกไว้เลย ย่างเสือ เนื้อติดมันเนี่ย เอาส้มผักมากิน ส้มผักหยังก็ได้ มากินนี่ มันสิตัดกันเลย เนาะ มันบ่เลี่ยนนะครับ พอแล้วแม่ อิ่ม
โอ้ย
ข้ามไอ้แม่ เจ้าบดพอดี
เดี๋ยวบดถ้วยหนึ่งทำเลย
แจ่วเบิดพอดี เอาคลิปนี้เอาซ่ำนี้พี่น้อง เอาบรรยากาศฝนตกรินมา เข้ากับบรรยากาศเลย กินยามใดก็บ่ผิดหวังพี่น้อง เป็นเมนูของโปรดก็ว่าได้เนาะแม่เนาะ จิตใจ เนื้อเสือ หรือว่าเนื้อเสือร้องไห้พี่น้อง แซ่บของแท้ครับ แจ่วขมๆ เวลาเลือกอันเนื้อเสือหรือว่าเนื้อบักพร้าวนี่ต้องเอาแบบแข็งๆ นะพี่น้องเด้อ แนะนำเลยแบบแข็งมันมา มันจึงบ่เหนียว มันจะยำกรุบๆ ได้เลย ย่างฮ้อนๆ นี่แหละสุดยอดแล้ว เอาคลิปนี้ก็ผู้ใดอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง ฝนตกบ่ทางบ้าน กินข้าวกับหยังก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ